อ่าพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินอีกแล้วครับ บนยอดไม้ครับ ตามไปดูหน่อยครับ ไปเลย ชอบตามพระอาทิตย์ตกดินครับ สวยดีครับ ดูสิ ต้นไม้ใบหญ้าเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ครับ บูบูหลงไปทางไหนเนี่ย โอ้ยไก่ มาไปลากไก่มาจากไหนบ่นี่โอ้ ไก่ตัวใหญ่เลยเนี่ย ใน ออกใบมาแล้วครับ เขียวตึบแล้วครับ กำลังงามเลยครับ ครับพระอาทิตย์อยู่ฝั่งโน้นครับ ไปดูสระแล้วหน่อย แห้งขนาดไหนแล้ว รู้สึกว่าแห้งเร็วมากครับตรงนี้ครับ อ้าวบูบูไม่ได้มาด้วย มาเจออยู่นี่เลย มาเจอเจ้าป่านี่ โอ้ย ลุก ลดไปแล้วครับ น้ำลดไปเรื่อยๆครับ ตามกาลเวลาครับ ลดลงไปเรื่อยๆครับกระสงกรานต์ก็จะน่าจะลดลงเข้าไปอีกครับ ต้นไม้ก็ยังเหี่ยวเลยครับต้นไม้ใหญ่ๆยังเหี่ยวเลย ครับ โอ้มดแดงเยอะเลยครับนี่ มดแดงครับ โอ้ยอดผักครับนี่ เยอะเลยนี่ครับ โอ้ยออกยอดแล้วตัวนี่ เก็บยอดผักดีกว่า ครับ เก็บให้ตะเลอะดีกว่า ตอนเช้ามาก็ลวกครับเก็บไม่ได้เดินบิณฑบาตด้วย ให้หลวงตาดีกว่า เนี่ยครับโอ้สวยๆตัวนี่ คือคือคือแกเดินไม่ได้ตะเลอะนะ เดี๋ยวเก็บให้แกนะครับ นะครับ โอ้โหยอดสวยๆครับใหญ่ๆเลยเนี่ย โอ้ คือคือ ได้สักกำหนึ่งนะ ก่อน สวยเลยครับ เจออีก โอ้ต้นนี้เยอะแยะเลยเนี่ย ใบเล็กๆไป นี่ครับอะไรกำหนึ่งครับ อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วอาจารย์ โอ้นครับอาทิตย์ที่นู่นครับ มาส่งพระอาทิตย์ตกดินในสวนป่าอีกแล้วครับ เป็นภาพที่สวยงามครับ พระอาทิตย์อะไรมาอยู่ในป่า นั่นไง นู่นครับทะลุไปนู่นครับ มีใบเขียวแล้วครับ สวยงามเลยครับเนี่ยโอ้ตรงนี้เขียวตึ้มเลยครับร่มเย็นเลยครับ อืม เดี๋ยวครับสวยครับ สวยครับต้นใหญ่ๆขาวๆครับ มูนอุ้ยสูงครับ ต้นอะไรใหญ่ๆก็ทินลงครับ ทินลง ใหญ่ๆเลยครับ พระอาทิตย์ตัว นี่ครับพระอาทิตย์ตัวนี้ครับ นี่เลยครับโอ้สวยงามมากครับ อ่า